สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านที่แวะเข้ามาชม สำหรับพี่น้องนะครับที่เข้ามาชมมื้อนี้ เดี๋ยวผมจะพาเฮ็ดสะดุ้งนะครับ อุปกรณ์ที่เตรียมไว้สำหรับผู้ที่อยากเฮ็ดสะดุ้งนะครับ ผู้บ่เคยเฮ็ดนะครับ มือใหม่ที่อยากลองเฮ็ดเบิ่งว่า เอ๊ะ ยามมีน้ำท่วม น้ำหลาย เห็นปลาเข็งน้อยยุบยับยุบยับอยู่นะครับ ช่องน้ำไหลใต้ท่อ หน้าท่อนะครับ หรือว่าที่มีลูกปลา ปลาขาว หลายๆ ชนิดนะครับ บ่ว่าสิเป็นปลาเก่าปลาใหม่ หรือน้ำนิ่งน้ำไหลก็สามารถนะครับเฮ็ดใส่ได้นะครับ ก็สิมีอุปกรณ์หลักๆ เลยนะครับ เชือกนะครับ ไว้ทะลอย แล้วก็ท่อ PVC นะครับ ขนาด 1 นิ้วนะครับ น้อยกว่านั้น ใหญ่กว่านี้ก็ได้นะครับ แต่มันสิโคลงเคลงโคลงเคลงก็หาที่พอเหมาะกันแล้วกันนะครับ แล้วก็ตัดความยาวประมาณ 40 เซนนะครับ แบ่งกึ่งกลางเจาะรูนะครับ เจาะรูตรงนี้นะครับ แบ่งกึ่งกลางแล้วก็เจาะรูไว้ทะลอยเชือกนะครับ สองอัน สองอันก็จะมีสองรูนะครับพี่น้อง ก็มีไม้ไผ่ครับ ไม้ไผ่จั่งที่เห็นเนาะนะครับ ไม้ไผ่นะครับ ความยาวของไม้ไผ่ ถ้าสะดุ้งเฮา 7 ศอกนะครับ ไม้ไผ่นี่ก็เอา 7 ศอกเนาะ ส่วนด้ามสะดุ้งนะครับ ด้ามสะดุ้งก็สิเป็นไม้พอเหมาะมือ ความยาวก็แล้วแต่น้ำลึกน้ำตื้นนะครับ อยู่ใกล้อยู่ไกล สำหรับท่านที่บ่เคยเฮ็ดสะดุ้งนะครับ หรือว่าย่อสะดุ้งย่อนะครับ เจาะรูนะครับ ให้พอดีกับเส้นเชือก หรือว่าใหญ่กว่านิดนึงนะครับ จะได้ร้อยง่ายๆนะครับ เชือกประมาณนี้ นี่นะครับ เชือกงัวเชือกควายบ้านเฮานี่แหละครับ ประมาณนี้ ไม้นี่สี่อันนะครับ สี่อัน สี่อันสิเป็นไม้ฮวก ไม้เลี้ยง ไม้ไผ่เสียงไทยนะครับ หาแหนงหาลำที่แก่ๆ จักนิดนึงนะครับ ถ้าเป็นไม้สดๆ นี่ก็จะมีน้ำหนักครับ น้ำหนักจะหลาย เอามาลนไฟซะก่อนนะครับ มันให้โตอ่อนยวบเงียบหลายค่ะยก ลางเทื่อถืกปลาตัวใหญ่ๆ ก็สิโดดออก <laughs> แล้วก็วิธีการก็บ่ยากนะครับ เมื่อเจาะรูไว้เตรียมพร้อมเรียบร้อยแล้ว อุปกรณ์ก็มีอยู่หนึ่งอย่างนะครับ สองอย่าง สามอย่าง สี่อย่างนะครับ ส่วนเครื่องมือก็เอาตามที่มีนะครับ มีสิ่วก็ใส่สิ่ว บ่มีสิ่วก็ใส่เหล็กแหลม เผาไฟเจาะรูจั่งซี้ก็ได้ครับ ที่เป็นกระบอกไม้ไผ่ ก็เอาตามปล้องที่ความยาวนะครับ ส่วนผมเนี่ยมีเศษท่อ PVC ที่เหลือใช้นะครับ ท่อประมาณนี้นะครับ เอามาแบ่งเคิ่งแล้วก็เจาะรูตรงกลาง เจาะรูเรียบร้อยแล้วนะครับ เชือกส่วนหนึ่งก็ขอดปมไว้นะครับ ลักษณะนี้ บ่มีผู้ใดถือโทรศัพท์ให้ สิเฮ็ดมือเดียวเด้อพี่น้อง นี่นะครับ ร้อยเชือกเลยครับ ร้อยเข้าไปเลยนะครับ หมุนเข้าไปสิแล้วครับ ให้มันทะลุอีกฝั่งหนึ่ง ทะลุแล้วครับ นี่ ใส่ละ เอ้า <laughs> มือเดียวเนาะ ยากจักหน่อย เพราะว่าเชือกมันบ่ลงอีกหูฝั่งหนึ่ง ใส่ละ ลบไปทางใดเนาะบัดนี้ นี่ก็เห็นรูอยู่ข้างล่าง แต่ว่าเวลาสอดลงไปนี่นะครับ มันบ่ตรงรูล่าง บ่ตรงรูล่างก็ใส่บ่ได้ ใส่ให้ตรง นี่นะครับ สอดออกมาแล้ว สอดมาแล้วเราก็ดึงเชือกเลยครับ ดึงไปตรงปลายสุดที่เราขอดปมไว้นะครับ นี่ นี่นะครับ อีกอันนึงก็สอดลักษณะเดียวกันนะครับ สอดเข้าไปเลยนะครับ หมุนหมุนจักนิดนึงนะครับ ถ้ารูมันน้อยนะครับ เพื่อให้มันทะลุอีกฝั่งหนึ่งนะครับ สิได้ทำงานสะดวก สอดแล้วนะครับ รูดเลยบัด รูดไปตรงปมนี่แหละครับ รูดไปตรงปม รูดไปปมสุดเลยครับ รูดมาสุดแล้วนะครับ นี่นะครับ จะเป็นลักษณะนี้ซ้อนกัน เวลาเราใส่มันก็สิไขว้กันเองนะครับ ลักษณะนี้ ทีนี้เรามาขอดปมเชือกครับ นี่นะครับ เรามาขอดปมเชือกไว้ตรงนี้ ขอดไปเลยครับ นี่ครับ มือเดียว มือเดียวก็บ่เป็นหยัง เฮ็ดให้สำหรับมือใหม่เนาะ ผู้ที่เพิ่นเคยเฮ็ดแล้วก็สิง่ายนะครับ มือเดียวมือหนึ่งถือโทรศัพท์ <laughs> ยิ่งชิดกันเท่าใดยิ่งก็ดีนะครับ นี่นะครับ ลักษณะนี้ เฮาก็สิได้แขนสะดุ้งนะครับ กระบอกใส่แขนสะดุ้ง ลักษณะนี้นะครับ อีกส่วนหนึ่งเฮาก็มาใส่ปลายไม้นะครับ ใส่ปลายไม้ ได้แล้วก็มาสอดใส่นะครับ ปลายไม้ที่เฮาเจาะรูเตรียมไว้แล้วนะครับ ทะลุขึ้นมาเฮาก็ดึงเลย ดึงขึ้นมาเลย นี่ ดึงแบบนี้แหละครับ เชือกเนี่ยเฮาสิเอาสั้นเอายาวก็อยู่ที่น้ำลึกนะครับ ถ้าน้ำลึกเฮาก็เอายาวจักนิดนึง แล้วก็ด้ามก็ต้องยาวนะครับ นี่นะครับ ในลักษณะนี้ นี่เขาก็จะแขวนต้องแต่งอยู่จั่งซี้นะครับ ให้ชิดกันนิดนึงเด้อพี่น้อง ตรงนี้นะครับ ให้ต่ำลงมานะครับ ตรงจุดนี้ให้ไปติดกับ PVC นะครับ เพื่อมันสิบ่ได้ เวลายกขึ้นมา เวลาของง่าไม้ง่าไหลนะครับ ตรงซอกหลีก เฉพาะแต่สะดุ้งลงได้ก็สิบ่ต้องได้เกาะนั่นเกาะนี่ เฮ็ดให้นะครับ ปลาสิอยู่ในสะดุ้ง ความออก ไหลออก เนี่ย ส่วนข้างบนนะครับ ข้างบนนี่เฮาก็มาขอดอีกปมหนึ่งนะครับ เพื่อบังคับให้เชือกนี่บ่หลุดนะครับ เวลาน้ำแห้งๆนะครับ น้ำแห้งๆพัดสะดุ้งก็สิบ่ได้หลุดนะครับ เชือกนี่ก็จะบ่ได้หลุด เฮาไว้จะจับดึงเวลายกนะครับ นี่นะครับ ลักษณะนี้เด้อพี่น้องนะครับ สำหรับผู้ที่บ่เคยเฮ็ดเด้ ผู้เคยเฮ็ดก็ต้องขออภัยนะครับ <laughs> เพื่อเป็นแนวทางเนาะนะครับ ในการเฮ็ดสะดุ้ง แขวนสะดุ้ง เฮ็ดง่ายๆแล้วครับ บ่ได้ยุ่งยากอิหยังดอก วัสดุอันใดมีเฮาก็หาเอา ก็สิได้ซื้อแหน่ก็คือเชือก ถ้าเฮามีเชือกงัวเชือกควายเก่าๆก็ใช้ได้ครับ หรือว่าสิเป็นที่เฮาต้องซื้อหลักๆเลยก็คือผ้าสะดุ้ง ความยาวก็มีตั้งแต่ 5 ศอกขึ้นไปนะครับ 5 ศอก 6 ศอก 7 ศอก 8 ศอก 9 ศอกครับ สะดุ้งก็ตาถี่ตาห่าง ถ้าปลาใหญ่ก็ต้องใส่ตาห่างนะครับ สำหรับปลาเข็งน้อยที่ผมกำลังสิไปยกอยู่นี่ 15 มิล 1 เซนครึ่งนั่นเองนะครับ 1 เซนครึ่ง รอดหมดครับ รอดหมด ตัวใดมันใหญ่ก็เอา ตัวใดน้อยรอดก็ซ่างมัน ปล่อยมันไปขยายพันธุ์มื้อข้างหน้า <laughs> เดี๋ยวผมจะกางสะดุ้งให้เบิ่งเนาะครับ ครับ กางแล้วก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่ แขนของเขา นี่นะครับ สะดุ้ง 7 ศอกครับ ก็จะเห็นเขาสิตรงจงจังซี่ล่ะครับ ครับ อาจสิบ่ชัดเจนปานใดเนาะ นะครับ เรียบร้อยนะครับ พร้อมที่จะไปยกนะครับ สำหรับสะดุ้งที่เฮาเฮ็ดเองง่ายๆ นะครับ มีวัสดุใกล้ตัวอันใดก็ใช้ไปนะครับ ส่วนปลายไม้ไผ่ก็หาบ่ได้ยากครับ สำหรับพี่น้องบ้านเฮา ขอบคุณที่แวะมาชมทุกท่านนะครับ ฝากไว้กับพี่กับน้องเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อครับ กดติดตามครับ กดไลค์กดแชร์ให้กับดอกดินด้วยครับ สวัสดีครับ